สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Resident Evil Revelations สอง
Moira was trying to get to that tower,
กันอีกครั้งนะ ครับในเนื้อเรื่องส่วนของแบร์รี่
and I was with her.
บาร์ตัน และก็นาตาเลียนะฮะ หลังจากเราเล่นในเรื่องของแคร์ไปแล้ว
Listen, honey.
ไปลุยกัน ต่อเลยฮะว่าสองคนนี้จะตามรอยแคร์และ
I need you to take me there.
มอยล่าไปเจอกับตัวของทั้งสองคนหรือไม่
Can you do that?
ไปรับชมกันเลย ทำไมใส่เสื้อสเวตเตอร์แล้วอ่ะ ผมจำได้ว่าผมเล่นแบรี่นี่กระสุนค่อนข้างเยอะนะฮะ
Moira. No, I don't believe it.
โอเค ไปลุยกันเลย
There's no way she's...
โอเค ยังเปิดไฟได้เหมือนเดิมนะฮะ แต่มันเช้าอยู่คงไม่เป็นไร ไป ลุยเลย เฮ้ยมันมืดเว้ย
So, did Moira drive you crazy?
No, Moira was nice.
มอยล่าก็ดีนะ อ่า
She does have a good heart. I bet she saw a little of Polly in you.
อืม
That's her sister. Where'd you get that bracelet?
I don't know. A woman used it to talk to us.
ผู้หญิงที่พูดกับเราอ่า
I think.
ฉันคิดว่า มัน
I'm not really sure anymore.
A woman. The Overseer?
The Overseer เหรอ
I read the debrief about her little experiment.
เสิร์ชหาของนิดนึงนะฮะ ใช้ไม้ล่าหาดีกว่า อ่า นี่ต้อง ตาดีมีใช้ไปครึ่งฮะ โอเค ไม่มีแล้วนะ หรือเปล่า ไม่มีแล้วนะ โอเค ศพใครอะ
Harry, look!
แบรี่ ดูนั่นสิ ศพใครอะเนี่ย เทอร์เซฟเหรอ
Edward Thompson.
อ๋อ เอเวอร์ทอมสัน อ๋อ ไอเพื่อนที่
He was with TerraSave.
ไอ ไอเปโดตัดมือนะ โอ้ มาตายตรงนี้เองเหรอ ฮะแต่ทำไม
This is why I told her not to get involved.
ซากมันดูเน่าๆแล้ว แปลว่าตายมานานแล้วนะฮะ เชื่อไป โอ้ มาตายตรงนี้นี่เอง ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แปลว่าเรากำลังเดินตามรอยเข้าไปตรงหมู่บ้านนรกพันสั่งลุยนะฮะ อุ้ย ตอน แรกไม่เห็นมี
There's some over there.
Find some cover. I'll pick them off before they spot us.
อย่า อย่าดื้อดิคุณนิยม เสียบต้องตายนะ ชึบ ไม่มีใครแล้วนะฮะ โอเค ได้ยินเสียงหญ้าสั่นเสียวนะเนี่ย เอ้า มันเป็นบ้านตันเหรอวะเนี่ย อ๋อ ไม่ตันเว้ย ในเรื่องของแบรี่ไม่ค่อยได้บูมากนะ ผมรู้สึกได้ว่าของแคร์จะอันนี้มากกว่า ไปไปลุยกันเลย โอ้ อู้เชี่ย ไม่เปิด ไฟใส่มันอีก
More over there.
อืม โอ้ เดี๋ยวมันเห็น โอ้ย แล้วเพื่อนมาส่งคำขออะไรเวลานี้ ติดไปอย่างนั้นละประจานมัน อัดคลิปอยู่เว้ย ใครบอกให้มึงส่งคำขอเวลานี้ ตัวอยู่ไหน อยู่นู่น โอเค ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เราอย่าใจร้อน อย่ารู้ดีพิมพ์นิยม อย่ารู้ดีพิมพ์นิยม อ๋อ กดผิดตลอดเลย
Damn it. I need a key.
อ๋อ แล้วก็ต้องการขี่อีก โอ้ย กุญแจพี่ก็ หืม ไม่เคยวางเป็นที่เป็นทางเลย
This place is crawling with them. Be careful.
มีสโมกด้วย โอ้ย ชิบชิบเห็นเป็นเงา เห็นริบๆไกลๆ โอ้โห มันเยอะนะเนี่ย ผมว่าเนี่ย โอ้ย มีตัวนั้นด้วยเว้ย โอ้โห มันหันกลับมาเร็วเว้ย โอ้ย เห็นไหมวะน่ะ เออ ไม่เห็นนะดีแล้ว โอ้โห มีเยอะเว้ย ตรงนี้เยอะเลยฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชึบ ไปหาเพื่อนนี่มึงก็ส่งคำขอมาจริง มันน่าตบกระบาลจริงๆไอ้เพื่อนคนนี้ ประจานมันเลยแล้วกัน <laughs> รำคาญเหลือเกิน คนเล่นอยู่อัดอยู่ยังมาจะมาขอ ดูอีก ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ต้องรู้ดีพิมพ์นิยมนะเฮีย นี่ เออ นั่นละ ลับๆในดงหญ้า โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ โอ้ย ชึบ โอเค ในป่าไม่น่าจะมีของนะฮะ ผมเดาอะนะ อ้าว แล้วกูจะกระโดดขึ้นไปทำเพื่อ โอเคไป ลุยกันต่อเลย ชึบ โอเค ชึบ โอเคนะฮะ เราคงมาเก็บกุญแจมั้ง ให้เดาอะนะ ลงไปสิ รออะไรอยู่นะฮะ
This should get us through.
อ๋อ ได้กุญแจแล้ว โอ้ ได้ปืนด้วย ปืนใหม่ ชึบ มีสโคปด้วย แล้วนาตาเลียล่ะ เอ้า ยังไม่มาเหรอวะเนี่ย มาสิฮะ นาตาเลีย นาตาเลียรออะไรฮะ ผมต้องใช้นาตาเลียไข ไขตู้ เอาแล้วแบรี่จะย้อนกลับมาทำไมกูจะไปอยู่แล้ว โอ้ ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย โดดลงไปสิ เออ อ๋อ จะยึด เอ้า ก็ลงไปสิฮะ พี่จะรออะไรล่ะฮะ โอ้ ศัตรูมันเยอะนะเนี่ย โอ้ สองล็อกเลย อ้าว ไม่ได้เว้ย เหมือนจะได้แต่ไม่ได้เว้ย โอเค ได้แล้วนะฮะ ปึ๊บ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  โอเค ได้แล้วฮะ มันคือ custom part นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ใช้แบรี่ลุยต่อ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะ เราได้กุญแจแล้ว เราไปเปิดประตูกันเลย รู้สึกว่า part นี้มันค่อนข้างเงียบๆเหงาๆนะ sound มันก็ไม่มีศัตรูเราเป็น stealth ด้วย เราไม่ได้บู๊ไง sound เลยไม่ค่อยมีนะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่าหนีประหยัดกระสุนกว่าเยอะนะฮะ ไม่เหมือนแคร์ฮะ ต้องลุยแหลก ลุยแหลกแจกแถบเหลือเกิน
Is that where you met Moira?
อ๋อนี่ไง
Over there?
หอคอยที่แคร์กับมอยล่าจะไปนะฮะ
Yeah, near the big tower.
ซึ่งเรายังเดินทางไปไม่ถึงหรือถึงยังก็ไม่รู้ โอเค มีไหม ไม่มีอะไรแล้วนะ ใช้มอยล่าเผื่อมีของ ไม่มีฮะ เฮ้ย มีเหรอวะเนี่ย โอเคนะฮะ อันนี้เราน่าจะมุ่งหน้ากันไปที่หมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านนรกนะฮะ นั่นนะฮะ โอ้ใช่เลยฮะ ผมจำได้ ปึ๊บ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  โอเคนะฮะ อ่ะ โอเค โอ้ย เราก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ข้างนอกก่อน อ่า เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ สายันสวัสดิ์ครับ